สวัสดีค่ะ ชาวราศีราศีสิงห์ผู้ที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะคะ ทางช่องเป็นการดูดวงแบบตะวันตก การแบ่งวันที่และองศาจึงไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทยนะคะ และคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปของความรักอยากจะให้เน้นดาวศุกร์นะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ทราบก็ให้เน้นดาวอาทิตย์ หรือถ้าเกิดใครอยากจะทราบนะคะ ถ้าเกิดคุณมีเวลาเกิดให้ใส่วันเดือนปีเกิดและเวลาที่คุณเกิดมานะคะ ตรงกล่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ก็จะมาหาลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ให้นะคะ ก็ วันที่ยี่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเนี่ย ดาวศุกร์ในราศีเมถุนเนี่ย เขาก็จะเดินพ้น เขาเรียกว่าเงาของตัวเอง กำลังจะเข้าเรือนที่ สิบสอง นะคะ ก็เดือนนี้ เดือนกรกฎาคมทั้งเดือนก็ยังอยู่ในเรือนที่ สิบเอ็ด นะคะ และทีนี้ไพ่ตรงกลางของคุณเนี่ยเป็นไพ่ The Star ไพ่ The Star เนี่ยใน Natal Chart เนี่ยก็คือ อ่า เรือน สิบเอ็ด เนี่ยก็คือลัคนาราศีกุม ก็ตัวแทนด้วยไพ่ The Star นะคะ คือคุณเนี่ย เขาเรียกว่าต้องให้อภัยต้องปล่อยวางนะคะ ก็คือบางครั้งเนี่ยคุณยอมตัดใจออกจาก เขาเรียกว่าคู่ของคุณเนี่ยก็จริงอยู่ แต่ทีเนี้ยมันเหมือนว่าคุณมีอีโก้สูง บางครั้งเนี่ยคุณอยากจะง้อเขาแทบตาย แต่ด้วยความที่คุณมีอีโก้สูง คนที่มีดาวอยู่ในราศีสิงห์ส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ ก็เวลารักใครเนี่ยก็รักจริง แต่คือเวลาตัดใจเนี่ยก็คือตัดใจเลย แต่ถามว่าเสียใจไหมก็ยังเสียใจอยู่นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าคุณเนี่ย ปล่อยวางไม่ได้นะคะ ก็คือมีไพ่เก้าดาบเนี่ยก็คือความเครียดความทุกข์นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่ามีไพ่ของบุคคลเนี่ยเข้ามาเยอะมากนะคะ เป็น ธาตุลมนะคะ ธาตุลมก็คือเมถุนตุลกุม แล้วก็ Knight of Pentacles ก็คือธาตุดิน ธาตุดินก็คือพฤษภกันมังกรนะคะ ทีเนี้ยไพ่ใบที่สิบของคุณก็คือเป็นไพ่ The Temperance ไพ่ The Temperance เนี่ยเขาบ่งบอกถึงว่าการ balance นะคะ ก็คือให้คุณแบบว่า ให้คิดถึงใจเขาใจเรามากหน่อย บางครั้งว่าเวลาที่คุณแบบทุ่มเทอะไรมากเกินไปนะคะ ด้วยไพ่สิบไม้เนี่ย มันจะทำให้คุณรู้สึกหนักนะคะ แล้วเวลาคุณก็ทุ่มเทเต็มที่ แล้วเหมือนอยากจะได้สิ่งเดียวกันกลับมาเต็มที่เช่นเดียวกัน แต่บางครั้งมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ทำให้คุณเสียใจนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ดูเหมือนมันจะมีอุปสรรคนะคะ และยิ่งถ้าเกิดเป็นกรกฎาแล้วก็สิงหาเดือนสิงหาเนี่ย ก็คือดาวจะเข้าสู่เรือนที่สิบสอง ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ไม่อยากให้คุณตัดสินใจอะไรใหญ่ๆในเรื่องราวของความรักนะคะ หรือคุณอาจจะได้รู้เรื่องราวความลับอะไรบางอย่าง แต่ถ้าเกิดคุณมีความลับอยู่ ความลับนั้นก็อาจจะถูกเปิดเผยได้นะคะ แต่ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ มีไพ่หกถ้วยนะคะ ก็เขาเรียกว่า คนรักเก่าๆ เพื่อนเก่าๆนะคะ ก็คือจะย้อนกลับเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วก็ยังมีไพ่ The Fool ถ้าเกิดความรักครั้งนี้เข้ามานะคะ ไม่อยากให้คุณไปคาดหวังกับมันมาก อย่างที่บอกไม่ให้คุณแบบ โอเคให้คุณเต็มที่ แต่คือให้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้เผื่อการผิดหวังนะคะ ก็ The Fool มาก็คือไม่ให้คาดหวังแบบว่า อืม อย่าเพิ่งรวดเร็วในเรื่องราวของความรักก็คือใช้ระยะเวลานิดนึงอาจจะ ห้า เดือน หก เดือนขึ้นไป นะคะ เรียนรู้กันไปก่อนลักษณะแบบนั้นนะคะ แล้วก็ไพ่ The Romance Angel นะคะ ไพ่ Engagement นะคะ ใบแรกก็คือมีโอกาสมั่นหมาย มีโอกาสแต่งงาน ถ้าเกิดคุณดีลกับคนที่เป็นธาตุดินเนี่ยมีโอกาสมากๆนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ของเขาเนี่ยโดนดาวพฤหัสทำมุมที่ดี มีโอกาสแต่งงานมากๆนะคะ แล้วก็ไพ่ใบที่สองนะคะ Forgiving and Learning นะคะ ก็คือบางครั้งเนี่ย อย่างที่บอกว่าไพ่ตรงกลางเนี่ยคืออยากให้คุณให้อภัย บางครั้งคุณมีปัญหากับคู่คุณเนี่ย ก็คือลองให้อภัย ลองคุยกันดูนะคะ ก็บางทีอาจจะปรับความเข้าใจกันได้นะคะ แล้วไพ่ใบจุดไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ก็คือ deception ก็คือการใส่หน้ากาก อย่างที่บอกว่าตอนนี้ดาวมันก้ำกึ่งที่จะเข้าเรือน สิบสอง นะคะ ก็ให้ระวังคนที่เข้ามานะคะ คือให้ใช้เวลาระยะเวลาคบกับเขา ห้า เดือน หก เดือน เพื่อเพื่อที่เราจะได้รู้เขานะคะ บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดนั่นเองนะคะ ก็สำหรับคนโสดนะคะ ก็คือคนธาตุลมโดดเด่นนะคะ ราศีกุมโดดเด่น แล้วก็คนธาตุดินนะคะ ธาตุลมก็คือเมถุนตุลกุม ธาตุดินก็คือพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็ราศีธนูด้วยนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่า คนรักเก่า หรือใครอะไรก็ได้ที่เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการกดติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจ ถ้าเกิดว่าใครสนใจดูดวงส่วนตัวข้อมูลการติดต่ออยู่ด้านล่างขอบคุณมากๆค่ะ